อาจารย์ส้มจะมาแนะนำแนวทางการซื้อเลขมงคลในงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซื้อลอตเตอรี่ยังไงวันนี้เรามาสอนกันแนะนำกันใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แต่ต้องแชร์ให้ครบเก้าแชร์นะคะเพราะอย่าลืมอาจารย์เน้นเลขไหนตัวนั้นจะต้องมาค่ะวันนี้สังเกตดูได้เลยนะคะว่างวดที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ซื้อให้ลูกศิษย์สองตัวท้ายสามเก้าจริงๆเนี่ยหยิบประมาณหนึ่งร้อยใบชุดละห้าใบนะคะหนึ่งร้อยใบเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากถูกตรงตัวแบบนี้วิธีการทำอย่างไรวันนี้อาจารย์มีเทคนิคเล็กๆก่อนที่เราจะมาสอนว่าจะต้องซื้อเลขมงคลตัวไหนสำหรับใครที่เจอหวยอั้นหวยล็อกวันนี้อาจารย์จะบอกแบบนี้ค่ะว่า วี ไอ พี แปดแปดแปดหรือช่องทางอาจารย์ส้มเซียนหวยตัวจริงจะจำหน่ายลอตเตอรี่เลขมงคลสามารถติดต่อเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะคะที่ ไลน์ แอดอาจารย์ส้มสามารถซื้อได้ตั้งแต่หนึ่งใบไปจนถึงห้าใบได้เลยค่ะเทคนิคง่ายๆนะคะที่หลายๆคนถามหาแล้วก็เป็นเรื่องที่โด่งดังมากนอกจากนั้นวันนี้จะมาบอกว่าเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ไหมคะเป็นรูปกบชัยโยค่ะหลายคนรู้จักและหลายคนไม่รู้จักสัญลักษณ์กบชัยโยนี้หลายเจ้าตามหามีราคาที่สูงและแพงมากค่ะวันนี้อาจารย์ส้มก็ได้มีโอกาสคัดเลขให้ก็เชื่อว่ากบชัยโยนี้เป็นสัตว์นำโชคนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมีอีกหลายอย่างค่ะที่อาจารย์จะบอกและแนะนำในวันนี้ยินดีด้วยนะคะกับลูกศิษย์ทุกคนแต่นอกเหนือจากนั้นแล้วงวดที่หนึ่งมีนาคมเราจะเล่นลอตเตอรี่อะไรดีเรามาติดตามดูกันเลยค่ะนอกจากงวดที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ออกไปแล้วเรามาดูกันนะคะว่าลอตเตอรี่ที่อาจารย์ส้มหยิบให้มีกบชัยโยหรือไม่นะคะกบชัยโยนะคะก็จะมีเกือบทุกใบเลยนะคะสำหรับลอตเตอรี่ที่อาจารย์หยิบให้และถูกรางวัลสำหรับใครที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ส้มถ้าใครอยากได้รีบเข้ามาสั่งจองสั่งซื้อนะคะที่ ไลน์ แอดอาจารย์ส้มอย่างน้อยๆก็มีโอกาสได้ลุ้นรางวัลใหญ่ไปจนถึงรางวัลที่หนึ่งค่ะส่วนตัวเลขที่อาจารย์เก็งให้นี้เป็นเลขมงคลทั้งนั้นเลยนะคะแปดสี่หกเก้า สี่เจ็ดเก้าสี่เลขชุดนี้แน่นอนว่าเจ้ามือไม่รับแน่ๆค่ะเพราะฉะนั้นมีวิธีเดียวนะคะวิธีเดียวเท่านั้นคือต้องซื้อลอตเตอรี่ค่ะสำหรับใครที่อยากได้นะคะรีบติดต่อเข้ามาที่ ไลน์ แอดอาจารย์ส้มสำหรับใครที่ติดตามอยู่รอเลขสรุปโค้งสุดท้ายไม่จำเป็นต้องรอนะคะเพราะว่าสามตัวหน้าอาจารย์ส้มได้เก็งไว้ให้หมดแล้วค่ะสังเกตห้าเก้านะคะเจ็ดห้า สองหนึ่ง แปดเก้านี่คือชุดเลขที่อาจารย์เก็งไว้ให้แล้วค่ะถ้าปิดตรงนี้จะเห็นเลยนะคะว่าอาจารย์ส้มเก็งเลขให้แล้วใครที่ติดตามอยู่อยากจะถูกสามตัวตรงสามารถนำเลขเหล่านี้ไปซื้อหวยใต้ดินได้หนึ่งแปดเก้า เก้าแปดหนึ่ง แปดสองหนึ่ง แปดหนึ่งสอง แปดเจ็ดห้า แปดห้าเจ็ดหรือจะเป็นหนึ่ง ห้าเก้า เก้าห้าหนึ่ง สามารถซื้อใต้ดินได้เลยนะคะส่วนสามตัวหลังนี้เราเอาไว้ลุ้นรางวัลเลขท้ายสามตัวค่ะก็อย่าลืมนะคะติดตามรับชมชุดนี้ชุดกบชัยโยนอกจากชุดกบชัยโยแล้วหลายคนสงสัยค่ะว่าอาจารย์มีของดีอะไรอีกที่ซื้อลอตเตอรี่ให้ลูกศิษย์ถูกรางวัลบ่อยๆแบบนี้อาจารย์แนะนำให้สังเกตตรงนี้ค่ะ นี่คือโพดำนะคะโพดำโพดำมีหลายขนาดมีตั้งแต่เจ็ดโพดำแปดโพดำเก้าโพดำไปจนถึงสิบโพดำถ้าให้อาจารย์แนะนำนะคะนอกจากกบชัยโยแล้วโพดำก็สามารถซื้อได้เหมือนกันแต่โพดำนั้นมีตั้งแต่เจ็ดโพดำแปดโพดำเก้าโพดำไปจนถึงสิบโพดำค่ะวันนี้อาจารย์ก็คัดมาให้แล้วสำหรับใครที่ได้เก้าโพดำโชคดีที่สุดเลยนะคะเพราะเก้าโพดำเชื่อว่าเป็นลอตเตอรี่มงคลนะคะมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่มากๆอย่าลืมนะใครที่ได้ลอตเตอรี่จาก วี ไอ พี แปดแปดแปด หรือที่อาจารย์ส้มหยิบให้นำเลขหน้าสามตัวไปซื้อใต้ดินซื้อทั้งบนซื้อทั้งล่างนะคะมีโอกาสถูกมากเลยทีเดียวสำหรับใครที่อยากได้นะคะรีบติดต่อเข้ามาที่ ไลน์ แอดอาจารย์ส้มนะคะอย่าลืมเข้าไปสมัครดูเลขด้วยวันนี้นอกจากลอตเตอรี่ที่อาจารย์เอามารีวิวแล้วมีประโยชน์มากๆเลยนะคะเลขมงคลควรซื้ออาจารย์จะย่อให้อยู่แค่ไม่กี่ตัวแน่นอนค่ะเลขมงคล หลักที่จะเป็นเลขมงคลได้คือเจ็ด แปด เก้านี่คือหลักสูงนะคะเจ็ดแปดเก้าคือเลขมงคลหลายคนดูศาสตร์เลขเจ็ดแปดเก้าคือเลขแห่งบารมีในรายการอาจารย์ส้มเก่งเลขวันนี้เราจะมาระบุชัดเจนเลยค่ะว่าเลขมงคลที่ควรซื้อจากเจ็ดแปดเก้า และแปดเก้านี้เชื่อว่า หลายคนซื้อไม่ได้บางคนซื้อแปดเก้าเก้าแปดไม่เป็นไรที่ วี ไอ พี แปดแปดแปดและอาจารย์ส้มซื้อได้ค่ะรีบติดต่อเข้ามาที่ ไลน์ แอดอาจารย์ส้มมาซื้อกันไว้นะคะเพื่อออกรางวัลอย่างน้อยๆได้ใบละ สองพัน ก็ยังดีค่ะ เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะตัวกลับ ซื้อไว้ไม่เสียหายค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะ เจ็ดเก้า หวยแม้จะออกเก้าเจ็ดไปแล้วแต่เชื่อว่าเจ็ดเก้าก็สามารถทำให้ถูกรางวัลได้และที่สำคัญถ้าเกิดอยากจะได้ตัวที่ฟันธงเน้นๆอาจารย์แนะนำแบบนี้ดีไหมคะติดต่อแอดบูชาไปนะคะวิธีที่อาจารย์แนะนำในรายการอาจารย์ส้มเก่งเลขทุกครั้งทักไปหาแอดมินก้องภพไปที่ไลน์แอดบูชาพิมพ์ทหนึ่งสองสามสี่เพิ่มเพื่อนและพิมพ์คำว่าทหนึ่งสองสามสี่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเพิ่มเพื่อนพิมพ์ทหนึ่งสองสามสี่ค่ะทักไปขอดูชุดเทพกระซิบดูงวดที่หนึ่งมีนาคมดูว่าเทพกระซิบเลขบนก็คือแถวบนสองตัวนะคะเขาให้ซื้อเลขอะไรเมื่อทักเข้าไปดูแล้วเปรียบเทียบดูว่าตรงหรือไม่อาจารย์ไม่ได้มีเลขมงคลที่แนะนำเพียงเท่านี้นอกจากแปดเก้า เจ็ดแปดและเจ็ดเก้าวันนี้อาจารย์จะแนะนำเลขมงคลเพียงไม่กี่ตัวที่ทุกคนต้องเล่นงวดนี้ทุกคนจำเป็นต้องซื้อเลขนี้ค่ะ สองเก้าเลขอายุองค์ทีปังกรค่ะ และที่สำคัญนะคะสวยงามมากสำหรับใครที่จองลอตเตอรี่ผ่านทางอาจารย์ส้มจะได้เลขลอตเตอรี่ที่เก่งเลขหน้าไว้ให้สำหรับใครที่อยากได้นะคะรีบติดต่อเข้ามาที่ ไลน์ แอดอาจารย์ส้มอาจารย์ส้มเก่งเลขให้เลยนะคะเป็นพิเศษเลยนอกจากสองเก้าแล้วแน่นอนค่ะหลายคนตามหกเก้าแต่งวดนี้อาจารย์เน้นเลยนะคะว่าไล่ไปเลยไล่หกไปเลยนะคะ หกเจ็ดนะคะเป็นอายุนายกนะหกเก้าหกแปดนะคะเป็นเลขมงคลในหลวงรัชกาลที่สิบค่ะแน่นอนนะคะสองศูนย์นะคะ หกห้าหกหกนะคะเป็นเลขสมเด็จพระเทพค่ะ เหมือนเดิมนะคะเก้าศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งนะคะเลขที่ต้องตามต่อก็คือหนึ่งหนึ่งนะคะซื้อกันไว้ได้กับสี่ศูนย์นะคะซึ่งงวดที่แล้วศูนย์มาแล้วนะคะก็ไม่เป็นไรงวดนี้ไม่ต้องเน้นก็ได้นะคะแต่ถ้าให้เน้นก็คือเลขสองเก้านี่เองสำหรับใครที่ดูอยู่นะคะให้ตามเลขเจ้าคุณพระนิดหนึ่งนะคะเลขเจ้าคุณพระก็จะเป็น ห้าสองแปด สามห้าสามหกนะคะสามห้าสามหก ไปกลับนะคะ เน้นเท่านี้เลยนะคะแล้วก็สองหกวันมาฆบูชา ชุดนี้จะเป็นเลขมงคลให้ไปซื้อลอตเตอรี่วิธีการดูเลขมงคลหลักร้อยทำได้ง่ายๆค่ะ หลักร้อยอย่างเช่นสองหกใช่ไหมคะ เจ็ดสองหกสามตัวอาจจะหาเป็นเลขคี่นะคะเลขคี่เท่านั้นค่ะอาจจะเป็นห้าสองเก้าก็ได้ นะคะนี่คือชุดรางวัลใหญ่ค่ะ ตัวต่อไปนะคะที่เป็นตัวอย่างการซื้อเลขมงคลซื้อสามตัวก็ได้นะคะแยกกันเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเลขที่น่าสนใจน่าจะเป็นเลขอายุนายกนะคะสี่หก เจ็ดและต่อด้วยวันมาฆบูชาค่ะห้า สองหกสังเกตได้เลยนะคะว่าบางทีเลขดังอาจจะไปอยู่ตรงจุดด้านหน้านี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาซื้อซื้อใต้ดินได้เลขดังสามารถซื้อใต้ดินได้เพราะว่าถ้าไปอยู่ที่เลขหน้าก็บางทีอาจจะเฉียดตรงหลักนี้นะคะหลักร้อยแต่เข้าเนี่ยเข้าแน่นอนนะคะแต่จะเฉียดหลักร้อยถ้าเกิดเลขมงคลอย่างอื่นที่น่าสนใจในงวดนี้นอกจากเก้าจะมาแล้วอาจารย์ยังมั่นใจว่างวดนี้หกก็ต้องมาเหมือนกันอาจารย์ให้เป็นเก้ากับหกเนาะแต่ถ้าบวกแต้มก็ต้องเป็นเจ็ดเพราะฉะนั้นงวดนี้เนี่ยเลขนายกดังมากเลยค่ะหกเจ็ดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวิ่ง วิ่งล่างได้นะอาจารย์แนะนำนะหกแล้วก็เก้าเผื่อไว้ตีลังกาถ้าให้อาจารย์เน้น แต่นี่คือหลักหน่วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะออกหกเก้า หกเจ็ด หกแปดมีโอกาสทั้งนั้นเลยค่ะเลยนะคะว่าเลขจะออกไปทางหลักศูนย์ซะมากกว่าอาจารย์ต้องฝากไว้แบบนี้ว่าถ้าใครที่ตามไม่ทันอยากได้สรุปหรืออยากได้ลอตเตอรี่ต่างๆที่อยู่ตรงนี้ขอแนะนำเลยนะนอกจากกบชัยโยแล้ว เดินไปหน้าเซเว่นเจอลูกปูคว้าไว้ด้วยสำคัญเหมือนกันลูกปูส่วนมากอย่าคิดว่าไม่ออกรางวัลที่หนึ่งนะเคยออกนะแต่ไม่มีกระแสแต่ว่าอาจารย์เช็คมาแล้วเคยออกค่ะนานและถามว่ามีโอกาสไหมหลายคนรู้จักผีน้อยหลายคนรู้จักสัญลักษณ์กบชัยโยแต่รู้ไหมคะว่าปูนำโชคนี่ก็สำคัญเหมือนกันนี่คือปูนำโชคเพราะฉะนั้นเนี่ยใครบ้านอยู่แถวใกล้แผงลอตเตอรี่หาลูกปูนำโชคไว้ก่อนราคาจะถูกกว่าแต่อาจารย์ส้มเลขที่อาจารย์คัดมาทุกอันมีรูปปูหมดเลยค่ะคัดมาแล้วมีเลขโพธิ์ดำกบชัยโยมีรูปปูซะส่วนใหญ่สำหรับใครที่อยากได้นะคะรีบติดต่อเข้ามาที่ ไลน์ แอดอาจารย์ส้มเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่าคัดมาให้แล้วจริงๆ